ปฏิบัติธรรมอย่างไรให้ถูกทาง โดยหลวงปู่ดูลย์ อตุโล โยคาเว ชายเตภูริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน ชีวิตของมนุษย์เต็มไปด้วยความซับซ้อน ทั้งความคิด ความรู้สึก ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ทำให้เราต้องมองหาคำตอบสำหรับปัญหาต่างๆเหล่านี้ ว่ามีสิ่งใดบ้าง ที่จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหา ความยุ่งยากต่างๆให้หมดไปได้ หลวงปู่ดูลย์ อตุโล ท่านสอนแนวทางปฏิบัติธรรม ที่ถูกต้องให้แก่เรา โดยให้เริ่มต้น จากการมองลึกเข้าไปในจิตใจของตัวเราเอง ให้เข้าใจว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง และไม่ควรยึดติด เราจะแก้ไขความทุกข์ได้ ด้วยการเรียนรู้ที่ตนเองก่อน การฝึกละวางตัวตนและความยึดมั่น แบบนี้จึงจะเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง เรามารับฟังคำสอนจากหลวงปู่ดูลย์ อตุโลด้วยกันครับ ปฏิบัติธรรมอย่างไรให้ถูกทาง ในหมู่ของผู้ที่สนใจศึกษาศาสนา จะมีข้อโต้แย้งกันเสมอ ระหว่างการศึกษาจากตำรา คือศึกษาด้านปริยัติ กับอีกฝ่ายหนึ่งเน้นการปฏิบัติ และไม่เน้นการศึกษาจากตำรา ว่าแนวทางใดจะให้ผลดีกว่ากัน สำหรับหลวงปู่ดูลย์ อตุโล ท่านเสนอแนะให้ดำเนินสายกลาง นั่นคือ ท่านเน้นเพียงด้านใดด้านหนึ่ง แล้วละเลยอีกด้านหนึ่ง ก็เป็นการสุดโต่งไป หลวงปู่ท่านแนะนำลูกศิษย์ลูกหา ที่มุ่งปฏิบัติธรรมว่า ให้อ่านตำรับตำรา ส่วนที่เป็นพระวินัยให้เข้าใจ เพื่อที่จะปฏิบัติไม่ผิด แต่ในส่วนของพระธรรมนั้น ให้ตั้งใจปฏิบัติเอา จากคำแนะนำนี้แสดงว่า หลวงปู่ถือเรื่องการปฏิบัติให้ถูกต้องตามพระวินัยเป็นเรื่องสำคัญ และจะต้องมาก่อน ศึกษาให้เข้าใจ และปฏิบัติตนให้ถูก แล้วเรื่องคุณธรรมและปัญญา สามารถสร้างเสริมขึ้นได้ ถ้าตั้งใจ ยกตัวอย่างในกรณีของหลวงตาแนน หลวงตาแนนไม่เคยเรียนหนังสือ ท่านมาบวชพระเมื่อวัยเลยกลางคนไปแล้ว ท่านเป็นพระที่มีความตั้งใจดี ว่าง่ายสอนง่าย ขยัน ปฏิบัติกิจวัตรไม่ขาดตกบกพร่อง เห็นพระรูปอื่นเขาออกไปธุดงค์ ก็อยากไปด้วย จึงไปขออนุญาตหลวงปู่ เมื่อได้รับอนุญาตแล้ว หลวงตาแนนก็บังเกิดความวิตกกังวล ปรับทุกข์ขึ้นว่า กระผมไม่รู้หนังสือ ไม่รู้ภาษาพูดเขา จะปฏิบัติกับเขาได้อย่างไร หลวงปู่จึงแนะนำด้วยเมตตาว่า การปฏิบัติไม่ได้เกี่ยวกับอักขระ พยัญชนะ หรือคำพูดอะไรหรอก ที่รู้ว่าตนไม่รู้ก็ดีแล้ว สำหรับวิธีปฏิบัตินั้น ในส่วนวินัย ให้พยายามดูแบบเขา ดูแบบอย่างครูบาอาจารย์ผู้นำ อย่าทำให้ผิดแผกจากท่าน ในส่วนธรรมะนั้น ให้ดูที่จิตของตัวเอง ปฏิบัติที่จิต เมื่อเข้าใจจิตแล้ว อย่างอื่นก็เข้าใจได้เอง เนื่องจากหลวงปู่ได้อบรมสั่งสอน ลูกศิษย์ผู้ปฏิบัติมามากต่อมาก ท่านจึงให้ข้อสังเกตในการปฏิบัติธรรม ระหว่างผู้ที่เรียนน้อย กับผู้ที่เรียนมากมาก่อนว่า ผู้ที่ยังไม่รู้หัวข้อธรรมอะไรเลย เมื่อปฏิบัติอย่างจริงจัง มักจะได้ผลเร็ว เมื่อเขาปฏิบัติจนเข้าใจจิต หมดสงสัยเรื่องจิตแล้ว หันมาศึกษาตริตรองข้อธรรมในภายหลัง ก็จะรู้แจ้งแทงตลอด แตกฉานอย่างน่าอัศจรรย์ สำหรับผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาก่อน แล้วจึงหันมาปฏิบัติต่อภายหลัง จิตจะสงบเป็นสมาธิยากกว่า เพราะชอบใช้วิตกวิจารมาก เมื่อจิตวิตกวิจารมาก วิจิกิจฉาก็มาก จึงยากที่จะประสบผลสำเร็จ อย่างไรก็ตามข้อสังเกตดังกล่าว หลวงปู่ย้ำว่า แต่ทั้งนี้ก็ไม่เสมอไปทีเดียว แล้วท่านให้ข้อแนะนำต่อไปอีกว่า ผู้ที่ศึกษาทางปริยัติจนแตกฉานมาก่อนแล้ว เมื่อหันมามุ่งปฏิบัติอย่างจริงจัง จนถึงขั้นอธิจิต อธิปัญญาแล้ว ผลสำเร็จก็จะยิ่งพิเศษขึ้นไปอีก เพราะเป็นการเดินตามแนวทางปริยัติ ปฏิบัติย่อมแตกฉาน ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ฉลาดในการชี้แจงแสดงธรรม หลวงปู่ได้ยกตัวอย่างพระเถระทั้งในอดีตและปัจจุบัน เพื่อสนับสนุนความคิดดังกล่าว ก็มีท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ แห่งวัดบวรนิวาส กรุงเทพ และท่านอาจารย์พระมหาบัว ญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีเป็นต้น ทั้งสององค์นี้ได้ทั้งปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท อาถรรพ์ชาญฉลาดในการแสดงธรรม เป็นประโยชน์ใหญ่หลวงแก่พระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง โดยสรุป หลวงปู่สนับสนุนทั้งตำรา คือปริยัติ และปฏิบัติต้องไปด้วยกัน และท่านย้ำว่า ผู้ใดหลงไหลในตำราและอาจารย์ ผู้นั้นไม่อาจพ้นทุกข์ได้ แต่ผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้นั้น ต้องอาศัยตำราและอาจารย์เหมือนกัน ที่ผ่านมาได้กล่าวถึงการสอนของหลวงปู่ดูลย์อตุโลว่า ท่านไม่ทิ้งทั้งปริยัติและปฏิบัติ ต้องมีประกอบกัน ต่อไปนี้เป็นตัวอย่างการสอนของหลวงปู่ จากประสบการณ์ของหลวงพ่อเพิ่ม กิตติวัฒโน แห่งวัดถ้ำไตรรัตน์ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ขอยกข้อความมาดังนี้ การศึกษาความรู้กับหลวงปู่ดูลย์ เมื่อครั้งที่หลวงพ่อเพิ่มยังเป็นสามเณรน้อย ได้รับการชี้แนะอบรมพร่ำสอน จากหลวงปู่ดูลย์อย่างใกล้ชิด โดยท่านจะเน้นให้ศิษย์ของท่าน มีความสำนึก ตรึกอยู่ในจิตเสมอ ถึงสภาวะความเป็นอยู่ ในปัจจุบันว่า บัดนี้ เราได้บวชกายบวชใจเข้ามา อยู่ในบวรพุทธศาสนา เป็นสมณะที่ชาวบ้านทั้งหลาย ให้ความเคารพบูชา ทั้งยังอุปถาก อุปถัมภ์ค้ำจุนด้วยปัจจัยสี่ ควรที่จะกระทำตน ให้สมกับที่เขาเคารพบูชา ถือประพฤติปฏิบัติตามศีลธรรม ตามพระวินัยอย่างเคร่งครัด ไม่ฝ่าฝืนทั้งที่ลับและที่แจ้ง พระเณรที่มาบวชกับท่าน หลวงปู่จึงให้ศึกษาทั้งในด้านปริยัติและปฏิบัติควบคู่กันไป ด้านปริยัติท่านให้เรียนนักธรรม บาลี ไวยากรณ์ ให้เรียนรู้ถึงเรื่องศีลธรรม พระวินัย เพื่อจะได้จดจำไปประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้อง ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ ซึ่งจะทำให้สามารถดำรงตน อยู่ได้อย่างเหมาะสม เยี่ยงผู้ถือบวชที่ชาวบ้านเขาศรัทธา กราบไหว้บูชา ด้านปฏิบัติท่านเน้นหนักเป็นพิเศษ ให้พระเณรทุกรูปทุกองค์ ปฏิบัติกรรมฐาน เพราะการปฏิบัติกรรมฐานนี้ จะเป็นการฝึกกาย ฝึกจิต ให้ผู้ศึกษาธรรม ได้รู้ได้เห็นของจริง โดยสภาพที่เป็นจริง อันเกิดจากการรู้การเห็นของตนเอง ไม่ใช่เกิดจาก การอ่านจดจำจากตำรับตำรา ซึ่งเป็นการรู้ด้วยสัญญาแห่งการจำได้หมายรู้ คือรู้แต่ยังไม่เห็น ยังไม่แจ้งแทงตลอดอย่างแท้จริง ข้อธรรมกรรมฐานที่หลวงปู่ดูลย์ ท่านให้พิจารณาอยู่เป็นเนืองนิด ก็คือหัวข้อกรรมฐานที่ว่า สัพเพสังขารา สัพพสัญญาอนัตตา การพิจารณา ตามหัวข้อธรรมกรรมฐานดังกล่าวนี้ หากได้พิจารณาทบทวนอย่างสม่ำเสมอแล้ว ในเวลาต่อมา ก็จะรู้แจ้งสว่างไสว เข้าใจได้ชัดเจนว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวง เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้ มีการเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เมื่อพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว จะทำให้เลิกละ จากการยึดถือตัวตนบุคคลเหล่าท่าน เพราะได้รู้เห็นของจริงแล้วว่า สังขารที่เรารักหวงแหนนั้น ไม่ช้าไม่นาน มันก็ต้องเสื่อมสูญ ดับไปตามสภาวะของมัน ไม่อาจที่จะฝ่าฝืนได้ เมื่อสังขารดับได้แล้ว ความเป็นตัวเป็นตนก็จะไม่มี เพราะไม่ได้เข้าไปเพื่อปรุงแต่ง ครั้นเมื่อความปรุงแต่งขาดหายไป ความทุกข์จะเกิดได้อย่างไร เราจะเห็นนะครับว่า หลวงปู่ดูลย์ อตุโลได้ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเดินทางสายกลาง ระหว่างการศึกษา และการปฏิบัติ ท่านเน้นย้ำว่าทั้งสองส่วนนี้ต้องไปด้วยกันอย่างสมดุล การศึกษาพระวินัย จะช่วยให้เราไม่หลงทางในการปฏิบัติ ส่วนการปฏิบัติธรรมจะนำไปสู่การรู้แจ้ง ในความจริงที่อยู่ภายในจิตใจ การที่เรารู้จักจิตเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติ เพราะเมื่อเข้าใจจิตและความไม่เที่ยงของสังขาร เราจะสามารถหลุดพ้น จากการยึดติดกับสิ่งต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความรู้สึก หรือสิ่งที่เราอยากครอบครอง เมื่อเราเริ่มเข้าใจว่า สิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรที่อยู่คงทนถาวร ทุกอย่าง ล้วนเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เมื่อเราสามารถปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้ ความทุกข์ที่เคยผูกมัดเราอยู่ ก็จะค่อยๆหายไป ทำให้ชีวิตของเราเบาสบาย และมีความสงบสุขมากขึ้น ข้อคิดสำคัญนะครับ ที่เราได้จากคำสอนของหลวงปู่ดูลย์ในคลิปนี้ อย่างแรก ความเพียรนำไปสู่ปัญญา ความตั้งใจและพยายามอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้หรือการปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจ และเข้าถึงความจริงในชีวิต และนำไปสู่การพัฒนาปัญญา เพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ อย่างที่สอง สมดุลระหว่างปริยัติและปฏิบัติ การเรียนรู้จากตำรา และการลงมือปฏิบัติธรรม ควรที่จะกระทำควบคู่กัน หากทำเพียงอย่างเดียว อาจทำให้เราไม่เข้าใจธรรมะอย่างแท้จริงได้ การผสมผสานทั้งสองอย่าง จะช่วยพัฒนาทั้งความรู้และจิตใจไปพร้อมกัน และข้อที่สาม ความรู้จากจิตคือหัวใจของธรรม การปฏิบัติธรรมที่สำคัญที่สุด คือการหันกลับมาสังเกตที่จิตใจของเราเอง เข้าใจว่าทุกอย่างในชีวิตไม่เที่ยง และเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆรวมถึงตัวตนของเราเอง ข้อที่สี่ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ทุกสิ่งในชีวิตเช่นร่างกาย ความรู้สึก หรือสิ่งรอบตัว ล้วนเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป การที่เราเข้าใจความจริงเรื่องนี้ จะช่วยให้เราปล่อยวาง และไม่ยึดติด ลดความทุกข์ในชีวิตได้ คำสอน ของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลในคลิปนี้ ผมหวังว่าทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ เป็นแนวทาง ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้จักการปล่อยวาง และหาความสงบสุข ในใจของตัวเองได้นะครับ